สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะวันนี้เรามีนัดการชิงแชมป์ประจำสัปดาห์ในเกม G-Folk Woodball พา3นะฮะ เกมง่ายๆวันนี้นะฮะเราก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วใครเป็นแชมป์ยกมือขึ้น น้องรีโมทนะฮะซึ่งตอนนี้ถือไม่แชมป์อยู่คือไม่สีดำด้ามสีแดงถ้าวันนี้แชมป์ยังเป็นของน้องรีโมทอยู่ ไม่ด้ามนี่ก็จะเป็นไม่ตีนน้องรีโมทสามารถใจซ่อมแล้วก็เล่นภายใน1อาทิตย์นี่เป็นอาทิตย์ที่2ถ้าครองครบ5อาทิตย์ติดกันบ่มีใครชนะน้องรีโมทได้เลย ทุกวันเสาร์ที่มาชิง เขาจะได้รางวัลใหญ่มอบให้กับน้องรีโมท ตอนนี้คนที่มีสิทธิ์ชิงแชมป์ อยู่ตอนนี้หมดแล้วนะครับกติกาของเขาคือคนที่ใส่รองเท้าผ้าใบต่ออัน นี่ครับน้องกุ๊กเกอร์สมาชิกใหม่มายังใส่รองเท้าแตะอยู่มาหู้ข่าวนะครับแต่เดี๋ยวคงจะมี การใส่รองเท้ามาแข่งแน่นอนนะครับ พร้อมแล้วยัง
พร้อมแล้วครับ
แชมป์เริ่มก่อนเลย
ผมคนสุดท้าย
เฮ้ยเดี๋ยวขอแชมป์คนสุดท้ายดีกว่า มา
ผมคนร้องไห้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 
ตกลงกันเลย
ต้องคนร้องไห้พ่อค้า
หากระดาษ
งั้นครูเลือกให้แล้วกันตีนมาก่อนเลย เอาครับ3ครั้ง สนามเกตที่1ถ้า3ครั้งเข้า ได้ผ่านไปเกต2เอ้ย ผ่าน1คนครับต่อไปครับนิวมา อ๋อนิวครับอ๋อนิว
เคลียร์สนามก่อนนะความหมาน
นี่ครับ แชมป์สัปดาห์ที่2ครั้งที่2ครับ
ผมจะสัญญาว่าผมจะบรรลุมาก โลมากลามหายนะนิ้ว เฮ้บ้านี่บรรลุตัว
เอาชัวร์ไว้ก่อนครับผ่าน2คนครับ ต่อไปครับน้องนาย
นายขึ้นมาสินะ
กติกามารยาทเวลา นักกีฬาจะเล่นนะครับห้ามใครกวนสมาธินะครับ ครั้งที่2ครั้งที่3เอาครับผ่านไป3คนครับยังไม่มีใครพลาดครับต่อไปสเปน
ผมขอไปเหนียวกำเถอะแต่ผมขอไปกินกำ
สเปนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วได้รองแชมป์ นี่ครับสำหรับไม้รองแชมป์จะเป็นไม้สีขาวนะฮะ ครั้งที่2
เอาเป็นต้นดินเลยนะครับ ตอนนี้
เอ้ยผ่าน4คนผ่านครับโอ้โหเหนียวมากครับ ต่อไปครับกัปตัน
จะเข้าหมวดหรือไม่ไปชม
โอ้พัฒนาขึ้นอยู่
ไปนั่นกับมันมุมพุ่งไปเยอะกว่านั้น
อ้าวครั้งที่3
นี่ต้องยิงแห้งกว่านี้เว้ย
อุ้ยเอาครับ game over ไป1นะฮะ
เรียบร้อยคาหนึ่งแต่ก็มุมวัดเลยนะเฮ้ยวันตัน
ปิงปองครั้งที่1ต่อครั้งที่2
เอาชัวร์ไม่ก่อน
อ้าวครั้งที่3ยิงได้ไหมมุมแข่งอย่างนี้
มันจะมุมนี่หมดเลย
หมดสิทธิ์ครับ game over ไป2ต่อไปครับแชมป์จะล่วงตั้งแต่สนามแรกหรือเปล่าต้องมาดูครับ
ครูผมกลับบ้านเลยนะ
1
ฟังเสียนะเขาทิ้งหลายรอบ
2รีโมท
เข้าไปแล้วครับลูก
เอาแล้วแชมป์ล่วงครับตั้งแต่สนามที่1ครับเข้ารอบกี่คน
สี่คนครับ
เดี๋ยวมีเล่นต่ออีกรอก่อน
แต่ฟ้าท้องฟ้าคืนแล้วอ่ะผมก่อน
มา ตอนนี้ผ่านเข้ารอบกี่คน
สี่คนครับ
4คน มาทีละคนครับ ไม้หนึ่งออกทีละคนเลย สเปนไปก่อนครับ คนที่2ตามมา ตอนนี้รองแชมป์สัปดาห์ที่แล้วครับ วางได้สวยครับ สัปดาห์ที่แล้วถึงแค่เกตที่3โอ้โหนายออกมาสวยครับลูกนี้แม่นิดเดียวต่อไปครับออนิว แรงไว้หรือเปล่าทะลุ โอเวอร์ครับออกนอกสนาม
ให้แล้ว
ตินแรงไปหรือเปล่า
ไม่แรงไปหรอกครับ
ตินล่วงครับเอาแล้ว
มันเป็นบัคคู
ลูกนี้ครับสเปนเล่นก่อน ของน้องนายยังไม่พ้นมุม
ไว้ใจได้กา
โอ้โหระยะห่างครับ แต่เข้าครับโอ้โห สวยงามครับ
ศาสนานะหมดการหรือเปล่าเอาแต่
ครับต่อไปน้องนายครับ เอาละ มาดูครับสนามนี้
หมดโอกาสหรือยัง
ตอนนี้เราได้แชมป์แน่นอนแชมป์คนใหม่แต่จะทำสถิติได้
กี่ร้อยสนามไปดู
กี่สนามต้องมาดู เอาครับ
ผ่านแข็งบ่เฮ้ย
สเปนครับสนามเกตที่3ครั้งที่2 โอ้ย โอเค มารวมตัว
เอง
แชมป์มอบไม้ ให้กับแชมป์คนใหม่ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ใครเป็นรองแชมป์ใครเป็นรองแชมป์ ไม่ใครเป็นรองแชมป์เมื่อกี้
หมูเฮาสามคน
นายไปหยิบเปลี่ยนไม้
ไปสู่กับบ้าน ชิงกันเลย
โอเค อันดับเปลี่ยนแล้วนะ
มาถึง1 นาที
เล่นต่อไหม
เล่น
โอเคต่อไปเริ่มต้นสนามหนึ่งใหม่เลยเดี๋ยวครูเล่นด้วย
ครูแล้วมันจะเริ่มใหม่ได้ไหม
ฮะ
เอาไม้ใหม่ได้ไหมได้แบบซิปหลอกมัน
ไม้ใหม่ไหน เริ่มใหม่เลย โอเคครับผมก็ถือว่า สัปดาห์ที่2นะครับ เด็กๆยังทำได้ดีสุดก็คือเกตที่3อยู่นะแล้วก็เปลี่ยนแชมป์จากน้อง
รีโมท
รีโมทมาเป็นน้องสเปนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นกับเด็กๆแข่งสักเกม2เกมก่อนที่มันจะค่ำนะครับเดี๋ยวเจอกันไหมคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จัดเหมือนเดิม